สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าในคลิปรีวิวอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานวันนี้นะคะจะมารีวิวนมแพะกันค่ะ นมแพะที่บรรจุกระป๋องนะคะ ที่มีขายตามร้านเพทช็อปหรือสัตวแพทย์ทั่วไป มีหลากหลายยี่ห้อมากมายค่ะ อยากทราบไหมคะว่าแต่ละยี่ห้อเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ถ้าอยากทราบตามไปดูในคลิปได้เลยค่ะ
นี่คือนมทั้ง หก ยี่ห้อที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่า ด้านในนั้นเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง มาที่ยี่ห้อแรกกันเลยสิริชัยค่ะ ลักษณะน้ำนมค่อนข้างขาวค่ะ และเนื้อน้ำนมใสค่ะ ไม่เป็นไขตะกอนเลย ยี่ห้อที่สองค่ะ I Love Smart Heart I Love Smart Heart ค่ะ สีจะค่อนข้างออกมาทางเหลืองกว่าสิริชัยนิดนึงค่ะ ลักษณะของเนื้อน้ำนมนะคะ เมื่อตักขึ้นมาแล้วก็ไม่เป็นไขตะกอนเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ยี่ห้อที่สามเลย ยี่ห้อที่สามนะคะ ยี่ห้อเพชรเอกค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสีน้ำนมเนี่ยค่อนข้างเหลืองกว่าสองยี่ห้อที่ผ่านมา แล้วก็ลักษณะของเนื้อน้ำนมนะคะ ก็จะมีลักษณะของไขตะกอนค่ะ เดี๋ยวเราลองคนดูแล้วตักขึ้นมาใหม่ดูสิเป็นยังไงนะคะ ด้านล่างก็จะมีไขตะกอนนิดหน่อยค่ะ มาต่อกันที่ยี่ห้อต่อไปเลยค่ะ แอ็กไซโก แอ็กไซโก นะคะ สีน้ำนมค่อนข้างขาวเหมือนสิริชัยค่ะ เมื่อตักขึ้นมาแล้วนะคะ น้ำนมค่อนข้างใสค่ะ แต่เมื่อสังเกตดีๆค่ะ ด้านบนค่ะ ก็จะมีไขตะกอนนะคะ ลอยขึ้นนิดหน่อยค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย มาต่อกันที่ยี่ห้อถัดไปเลยค่ะ ยี่ห้อถัดไป แอมโกด แอมโกด นะคะ ลักษณะสีของน้ำนมคล้ายกับ I Love Smart Heart เลย และลักษณะของน้ำนมนะคะ ก็จะไม่เป็นไขตะกอนค่ะ มาต่อกันที่ยี่ห้อสุดท้ายเลย ยี่ห้อสุดท้าย วีโกด ค่ะ วีโกด นะคะ ลักษณะสีของน้ำนมนะคะ ค่อนข้างออกไปทางเหลืองนิดนึง แต่ไม่เยอะเท่ากับเพชรเอกค่ะ แล้วก็มีลักษณะไขตะกอนลอยอยู่ที่หน้าเนื้อน้ำนม อันนี้นะคะเป็นภาพมุมสูงนะคะ ลองเปรียบเทียบกันเลยค่ะว่าสีของน้ำนมยี่ห้อไหนเป็นยังไงกันบ้าง แต่จะเห็นได้ชัดเลยว่าของเพชรเอกเนี่ยจะมีลักษณะเหลืองกว่าคนอื่นนิดนึง แต่โดยรวมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสีค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวทั้งหกยี่ห้อนะคะ ขอบอกเลยว่าความแตกต่างเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของสีนะคะ ที่อาจจะเข้มอ่อนแตกต่างกัน แล้วก็บางยี่ห้อก็อาจจะมีไขตะกอนอยู่บ้างนะคะ ซึ่งไขตะกอนนี้นะคะไม่ได้เป็นอันตรายสำหรับสัตว์เลี้ยงเลย แต่อาจจะ เป็นเรื่องของการใช้งาน ถ้าเกิดเราใส่ในขวดนม ตัวไขตะกอนนี้อาจจะไปอุดตรงรูขวดรูจุกนม แล้วอาจจะทำให้น้ำนมเนี่ยมันไหลออกยากแค่นั้นเองค่ะสำหรับใครที่ใช้ยี่ห้อไหนแล้วชอบยี่ห้อไหนกันนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฟ้าต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้า และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วตามไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ